แต้มบุญสูงสูง ชาวเน็ตถึงกับกรี๊ดลั่นหลังเจอซุปตาร์คนนี้ในร้านสะดวกซื้อ เป็นนักแสดงและพิธีกรชื่อดังสำหรับเตตะวันมีผลงานการแสดงต่อเนื่องเป็นที่รู้จักกันดีจากบทวอร์มในเรื่อง Room Alone และ Room Alone ทู บทพีทในเรื่อง Kiss the Series รักต้องจูบ Kiss Me Again จูบให้ได้ถ้านายแน่จริง Our Sky อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้นตอนพีทเก้า Dark Blue Kiss จูบสุดท้ายเพื่อนายคนเดียว และบทอลันในเรื่อง Secret Seven เธอคนเหงากับเขาทั้งเจ็ด ล่าสุดมีผู้ใช้บัญชีแอปพลิเคชัน TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิประหว่างที่เดินเลือกซื้อของในร้านสะดวกซื้อ ซึ่งบังเอิญเจอหนุ่มเตตะวันกำลังยืนคิดเงินอยู่ที่หน้าแคชเชียร์ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการเจอเมื่อนานมาแล้ว เพราะในคลิปไม่สวมใส่แมสปิดจมูก จะเป็นยังไงไปชมกันเลยจ้า
เจอใคร เฮ้ยข้าวหอม เฮ้ยข้าวหอมหน้าคุ้นๆไหม